เอมอนตอนเครื่องแลกเปลี่ยนสิ่งของ
รอมานานแล้ว กลับแล้วครับ ฉันซื้อการ์ตูนมาแล้ว
จะเออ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 
อ้าว อ้าว
ท
ทำไมนาย
ก็สัญญากันแล้วว่าเดือนนี้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนซื้อ
โอ้ ลืมสนิทเลยอ่ะ อุตส่าห์ซื้อมาแล้วแท้ๆโอ้ยแบบนี้ฉันก็เปลืองเงินเปล่าอ่ะดิ
อืมโอ้ยอ๋อจริงสิใช้ไอ้นั่นดีกว่า นี่ เครื่องแลกเปลี่ยนสิ่งของ
ห้ามแลกเปลี่ยน
โอ้โหท่าทางจะเจ๋งดีนะ
อ้าวเราจะใช้เครื่องนี้นะเปิดประมูลการ์ตูนเล่มนั้น
เปิดปลาหมูเหรอ
เจอโหประมูลคนที่ยื่นเสนอราคาให้ดีที่สุดถึงจะได้สิทธิ์เป็นคนซื้อนะ
ครับปิดประมูลที่หนึ่งแสนดอลลาร์
เพียงแต่ว่าเครื่องนี้ดันไม่ได้ใช้เงินนะต้องใช้ของแลกของเอาอะ
โอ้น่าสนุกดีแฮะลองดูลองดู
อ่ะถ้างั้นก็เอาของที่อยากจะแลกมาวางไว้บนนี้เลยมันจะทำงานอัตโนมัติ
โอเค
ได้รับของแล้วครับเตรียมพร้อมทำการแลกเปลี่ยนได้
ตกใจหมดเลย
มันก็จะออกไปค้นหาคนประมูลให้ได้ไงเล่า
เหรอ
รบกวนด้วยนะ
เออเออ
สวัสดีครับทุกท่านการแลกเปลี่ยนสิ่งของกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ ผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมเชิญได้เลยนะครับ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
โอ้อะไรลอยมาทางนี้เนี่ย
การแลกเปลี่ยนสิ่งของกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขอเชิญเข้าร่วมได้แล้วครับ
นี่ไม่ใช่ลูกเบสบอลใช่ไหมเนี่ยฮะ
ทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่การแลกเปลี่ยนสินค้าชิ้นแรกของวันนี้คือนี่ครับ
โอ้โกโรโกโรคอปปี้ของเดือนนี้นี่เออมันยังไงกันนะ
เอาละครับเจ้าของสินค้ากล่าวอะไรสักหน่อยครับ
หวัดดีฉันเผลอซื้อการ์ตูนเล่มนี้มาสองเล่มน่ะขอแลกกับของดีๆที่ทุกคนมีหน่อยได้ไหมเอาของดีๆเลยนะ
เข้าใจแล้วล่ะแม่ที่แท้ก็แบบนี้เอง
ฝากด้วยนะ
เอ้ยพอดีเลยนะเนี่ยฉันตั้งใจว่าจะซื้ออยู่พอดีเลยล่ะ
อ๋อ ฉันด้วย
แลกเปลี่ยนกับอะไรก็ได้เท่านั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วครับเอาละครับผู้ที่ต้องการของชิ้นนี้
น่าสนุกดีเหมือนกันเนาะนะเธอเนาะ
ขอให้เตรียมของแลกเปลี่ยนมาภายในสิบนาทีจะต้อง
นะ
ฮ่าฮ่า
คู่รหัสแลกเปลี่ยนสิ่งของด้วยนะครับ
ดีละ
ผู้เข้าร่วมคือสามอันดับแรกที่เร็วที่สุด
เอ๊ะ
ระวังนะครับเริ่มได้
เฮ้ยต้องรีบไปแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเร็วดิไปเร็วเร็วเร็ว
ฮะ เอ๋นี่ทำไมทุกคนต้องรีบด้วยมันได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
<laughs> ทุกคนจะเอาอะไรมาบ้างนะ
เฮ้ยอยากรู้เร็วๆจังเลยเนาะ
นั่นน่ะดีนะ
เออ
อันนี้ด้วย อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็ด้วยเออเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า เฮ้ยนี่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไปละไปละ
โอ้โหไม่ทันแล้ว
เออได้
แลกเปลี่ยนสิ่งของรถแลกเปลี่ยน
คนที่สามได้รับของแล้วนะครับปิดรับสมัคร
เร็วกันโถ
สำหรับสินค้าชิ้นแรกก็คือนี่ครับถุงเท้าที่เพิ่งถอดมาหมาดๆ
เฮ้ยใครเอาของแบบนี้มา
อ๋อมีชื่อทาเคชิติดอยู่ด้วยอ่ะดิ
เออเออใจแอนเองเหรอ
อืม
มันยังใช้ใส่ได้อยู่นะไม่เก่าเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ของแบบนี้ใครจะใส่ อันดับต่อไป
หนังสือการ์ตูนหน้ากากสิงครับ
เสียดายเล่มนี้ฉันมีอยู่แล้วว่ะเอาต่อไป
ตั๋วดูเบสบอลที่เจ้าของติดธุระไปไปดูไม่ได้ครับ
เอ๊ะ จะตั๋วดูเบสบอลงั้นเหรอ
สุดยอดเลย
เอาละเชิญเลือกได้เลยนะครับ
อ๋อแน่นอนต้องตั๋วดูเบสบอลอยู่แล้ว
ทำการแลกเปลี่ยนเรียบร้อย
ไอโย <laughs> สำเร็จแล้ว
ดีใจจังเลยดีใจดีใจดีใจแสนจะดีใจ
หน่อยถุงเท้าใช้แล้วของฉันมันไม่ดีตรงไหนเนี่ยฮะ เหม็นเย้ยเออเหม็นจริง
แหมแลกเปลี่ยนสิ่งของที่มันสนุกดีนะ อ้าว เป็นอะไรไปเหรอ
อืมแย่แล้วแย่แล้ววันแข่งเบสบอลนี่มันตรงกับวันที่จะไปตกปลากับพ่อเนี่ย
ลืมสนิทเลย ถ้าเป็นอย่างนั้น
อืม
โอ้โหที่ได้มันก็เสียเปล่าอีกอะสิเถอะ
อืม
ไอ้นี่ก็แลกได้สิ รบกวนอีกทีนะ
ได้รับของแล้วครับเตรียมพร้อมทำการแลกเปลี่ยน
โอ้ท่าทางเหมือนจะเริ่มอีกแล้วอ่ะ
สินค้าชิ้นต่อไปก็คือนี่ครับตั๋วดูเบสบอลสองที่
อ้าวตั๋วที่ฉันให้ไปเมื่อตะกี้นี่นะ
ขอโทษนะเผอิญวันนั้นฉันมีนัดน่ะ ขอแลกกับอะไรสักอย่างอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
คราวนี้นะเป็นตั๋วดูเบสบอลด้วยล่ะ
ดีจัง ครับผมงานนี้ผมขอร่วมด้วยแลกเปลี่ยนสิ่งของขอแลกเปลี่ยน เอาเอาไปทั้งหมดนี่เลย
อ๋อ
เฮ้ย
ได้รับของแล้วครับ
ดีละฉันบ้างดิ
เฮ้ยจะมาถึงก่อนนะ
เอ๊ะขี้โกงนี่
ผู้เข้าร่วมครบสามคนแล้วเปิดประมูลได้ ลูกบอลพร้อมกับลายเซ็นของอดีต pitcher ดังทามาโอะนางเงรุ
เออดีแฮะอันต่อไปอ่ะ
ชุดขนมชั้นหนึ่งจากฝรั่งเศสที่กินไม่หมดเพราะว่าเบื่อแล้ว
จากฝรั่งเศสเหรอ
โอ้ยให้มาเยอะเชียวละโอ้ยน่ากินจะมัด
และสุดท้ายก็คือถุงเท้าที่เพิ่งจะถอดมาหมาดๆกลิ่นยังหึงอยู่เลย
แล้ว
เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยให้ไปข้างเดียวตอนนี้ให้เป็นคู่เลยจะได้เอาไปใส่ได้
เอาละครับเชิญเลือกได้แล้ว
อืม เอาชุดขนมชั้นหนึ่งของฝรั่งเศส
ทำการแลกเปลี่ยนเรียบร้อย
ว้าวเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ยน่าอร่อยจริงๆเลย
ว้าวโชคดีจังเลย้โชคดีโชคดี
เฮ ยมาแปะหน้าฉันอีกแล้วน้อยน้อยแน่เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะเอาของดีที่ฉันภูมิใจมาแล้วกันนะเดี๋ยวก่อน ฮะ
จ้าแหมสมเป็นขนมจากฝรั่งเศสเริ่มกินจากอันไหนก่อนดีนะจะเอาไป
ไม่ได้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 
เอ้ยอย่าอย่าเอ้ย
เฮ้ยมันอุตส่าห์กลายเป็นของดีแล้วนะทำให้มันเป็นของที่ดีกว่าเดิมสิ
ใช่ ฉันก็ได้ใจอีกแล้วนะนายอ่ะ
โนบิตะจ้า
ชิซุกะเหรอ อ้าวจริงสิ
<laughs> ของแบบนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ จุดเล่นพ่อแม่ลูกเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้เล่นแล้วละจ้ะ
อ๋อไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะ
โอ้สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยต้องมีคนอยากได้แน่แน่อะวางตรงนี้เลย
อ๋อ แบบเนี้ยเหรอ อ่ะ พ่อ
ได้รับของแล้วครับ เตรียมพร้อมทำการแลกเปลี่ยน สินค้าในครั้งนี้คือชุดเล่นพ่อแม่ลูกที่ยังใช้งานได้อยู่
ชิซุกะแค่เลือกของที่ตัวเองชอบที่สุดก็พอนะ
อืมจ้า
ผู้เข้าร่วมครบสามคนแล้วปิดรับสมัคร
จะเอาเร็วจังเลยอ่ะ
เปิดประมูลถุงมือเบสบอลที่เยินเล็กน้อย
โอ้
นี่
ย
กาน้ำชาที่มีรอยแตก
ใจ
และสุดท้ายก็คือ
อะไรอ่ะ
มันเผาร้อนๆครับผม
เฮ้ยดีใจจัง
เฮ้ยแบบนี้ต้องเลือกมันเผาอยู่แล้วอะเนอะ
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
เอองั้นก็
เออว่าไง
เออเออเอามัน กาน้ำชา
อ้าวใช่
ชิซุกะ คงอยากได้กาน้ำชาพอดีอะมั้งเนี่ยเออ
เหรอ
อืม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  อืม ไงอ่ะ
จะเอาโอ้ย
ดีละประมูลของชิ้นต่อไปดีกว่า
เอ๊ะเออคือเออแต่ว่า
ทั้งหมดเนี่ยจะแลกกับอะไรดีนะ
ได้รับของมาแล้วครับพร้อมแลกเปลี่ยน
เอ้ามาเลยของที่ดีเลิศกว่านี้
อ้ายตายตายเดี๋ยวนะสิขนมน่าอร่อยจังเลยอะ
เปิดประมูลได้
โย่เอาตลับเกม
โอ้ยสุดยอดเลยของเริ่มเจ๋งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ต่อไปเป็นตุ๊กตาสัตว์ประหลาดหายาก ชุดแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ และสุดท้ายคือหุ่นยนต์
เยี่ยมของดีๆทั้งนั้นเลย
สินค้าชิ้นต่อไปคือโรลเลอร์สเก็ตครับ
เฮ้ย
อ๋อ
คราวนี้ฉันเอาของเจ๋งๆมาแล้วดูดิเห็นปะ
ใจแอนถ้าอย่างนั้นก็รีบพูดรหัสเลยสิ
<laughs> ไม่ละร้อยมีของที่ดีพอๆกับไอ้นี่ก่อนดี
ได้รับครบแล้วนะครับมาประมูลโมเดลพลาสติกที่ยังไม่ได้แกะนาฬิกาข้อมือและกล้องดูดาวที่ยังใช้การได้อยู่
โอ้ยสุดยอดแบบที่ต้องเอากล้องดูดาวอยู่แล้ว ใช่โย่ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเศรษฐีเงินล้านแน่
เออเออน่าจะพอได้แล้วนะ
เฮ้ยไม่หรอกแค่นี้ยังไม่พอ <laughs> ต่อเลยช่วยหน่อย
ได้รับของแล้วครับพร้อมแลกเปลี่ยน
โอ้ยจริงๆเลย
เอาละครับชิ้นต่อไปเป็นกล้องดูดาว
สุดยอดไปเลยอันนี้ฉันก็อยากได้ฉันก็อยากได้นะ
ดีจัง
นี่คราวนี้ตาฉันออกโรงบ้างแล้วนะ ปึ๋ง
ดีละฉันเอาด้วย
ผู้เข้าร่วมครบสามคนแล้ว
คราวนี้ต้องได้ของดีแน่ <laughs> เปิดประมูล
เปิดประมูล ซีดีแถมลายเซ็นของโฮชิโนะซูมิเระ
โอ้โห
อุกกาบาตที่ตกลงมาในบ้านของคุณตา
โอ้
ตั๋วพรีเมียมคอนเสิร์ตแถมอาหารมื้อค่ำสุดหรูกับนักร้องชื่อดังจำนวนหนึ่งร้อยใบ
หนึ่งร้อยใบ
โอ้โหแบบนี้จะต้องได้เป็นซีดีของซูเปอร์เรจังอยู่แล้ว
ไม่หรอกรอบนี้ขอเป็นตั๋วพรีเมียมคอนเสิร์ตแถมอาหาร
ไม่ได้นะต้องเอาของซูเปอร์เรจัง
โอ้ย ถ้าพูดถึงขนาดนั้นก็ ก็ได้
ดีมาก
จริงเหรอ อืม เอาตั๋วพรีเมียมคอนเสิร์ตแถมอาหารสุดหรูดีกว่า
เอาเออ
เรียบร้อย
จะ
จะเออ
เฮ้ย
เออเออเอ๊ะ
ไม่จริงนะ นักร้องชื่อดังคือใจแอนงั้นเหรอ มื้อค่ำสุดหรู สตูของใจแอนเหรอ
ตายเขาบอกว่าให้เอาตั๋วไปแจกด้วยล่ะ
อ่า อ่า ทำไงดี
เฮ้ยฉันถึงได้บอกแล้วไงว่าให้พอโนบิตะเอาตั๋วไปแจกเลยเอาไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามโดราเอมอนได้ทุกวันอาทิตย์